การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียที่ยูเครนตะวันตกเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2025 กลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความตึงเครียดต่อสถานการณ์สงครามและภาพลักษณ์ของมอสโกในสายตาชาวโลก รัสเซียได้ส่งอาวุธโจมตีทางอากาศครั้งมโหฬาร โดยปล่อยโดรนมากถึง 574 ลำและขีปนาวุธกว่า 40 ลูกพุ่งเข้าใส่หลายพื้นที่สำคัญใกล้ชายแดนฮังการีหนึ่งในเป้าหมายที่ถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายหนักคือโรงงานอเมริกันชื่อเฟล็กในเมืองมูคาเชโวโรงงานแห่งนี้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับครัวเรือน เช่นเครื่องชงกาแฟไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการผลิตอาวุธหรือยุทโธปกรณ์ตามที่ฝ่ายรัสเซียพยายามสื่อผ่านโฆษณาชวนเชื่อ ความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งรายในเมืองลอวิฟอร์และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนทั้งในลอวิฟอร์และมูคาเชโว ภาพโรงงานที่ถูกทำลายจนเหลือแต่ซากปรักหักพังกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การโจมตีที่มุ่งเป้าหมายต่อโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนมากกว่าการทหาร เหตุการณ์นี้ทำให้ยูเครนและชาติตะวันตกประณามการกระทำของรัสเซียอย่างรุนแรง ประธานาธิบดีโวโลดีมีร์ เซเลนสกีออกมากล่าวอย่างชัดเจนว่าการโจมตีดังกล่าวไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงการไม่ต้องการสันติภาพของรัสเซีย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรโดยตรง เนื่องจากโรงงานเฟล็กมีเจ้าของเป็นบริษัทสัญชาติอเมริกัน การโจมตีจึงถูกตีความว่าเป็นการท้าทายอำนาจของวอชิงตัน และเป็นความพยายามกดดันกระบวนการเจรจาสันติภาพที่กำลังดำเนินอยู่ในเวลานี้ แม้ว่าจะมีการกล่าวอ้างในบางสื่อหรือช่องทางออนไลน์ว่ารัสเซียสามารถทำลายคลังอาวุธตะวันตก แต่จากรายงานข่าวของสำนักข่าวหลักอย่าง Associated Press และ The Washington Post ไม่พบหลักฐานสนับสนุนข้อกล่าวอ้างนั้น ตรงกันข้ามหลักฐานยืนยันได้ชัดว่าพื้นที่ที่ถูกโจมตีเป็นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการใช้ในครัวเรือน ไม่ใช่คลังอาวุธหรือสถานที่ทางการทหารใดๆเรื่องราวที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์บางแหล่งจึงถูกมองว่าเป็นการบิดเบือนเพื่อสร้างภาพว่ารัสเซียยังคงมีประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายทางทหารของตะวันตก ทั้งที่ความจริงคือการโจมตีครั้งนี้สร้างความสูญเสียต่อพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามโดยตรง สำหรับผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์การโจมตีลักษณะนี้ไม่สามารถทำลายความสามารถทางทหารของยูเครนได้โดยตรง แต่กลับสร้างแรงกดดันต่อสังคมและเศรษฐกิจภายในประเทศ การทำลายโรงงานอเมริกันยังอาจถูกมองว่าเป็นความพยายามของมอสโกในการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ และตัดทอนกำลังใจของประชาชนยูเครนที่ต้องเห็นโครงสร้างเศรษฐกิจถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง กระนั้นผลลัพธ์ที่ได้อาจตรงข้ามกับสิ่งที่รัสเซียหวัง เพราะการโจมตีพลเรือนและทรัพย์สินของบริษัทต่างชาติจะยิ่งกระตุ้นให้ตะวันตกเพิ่มการสนับสนุนยูเครนทางด้านการเงินและการทหารมากขึ้น อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสังเกตคือรูปแบบการโจมตีของรัสเซียที่เพิ่มจำนวนโดรนอย่างมหาศาล แสดงถึงความพยายามใช้ยุทธวิธีถล่มเป้าหมายด้วยปริมาณมากกว่าความแม่นยำ การส่งโดรนกว่า 500 ลำภายในคืนเดียวทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของ Ukraine ถูกกดดันอย่างหนัก ถึงแม้ Ukraine จะสามารถสกัดกั้นได้จำนวนมาก แต่ก็ยังมีบางส่วนหลุดรอดและก่อความเสียหาย ความถี่และปริมาณขององค์การโจมตีเช่นนี้ชี้ให้เห็นว่ารัสเซียกำลังทดสอบขีดจำกัดของ Ukraine และพันธมิตรในการป้องกัน แต่ในขณะเดียวกันก็สะท้อนว่ารัสเซียต้องพึ่งพาอาวุธราคาถูกอย่างโดรนมากขึ้นเรื่อยๆแทนที่จะใช้อาวุธนำวิถีที่มีราคาแพงและแม่นยำกว่า การตอบสนองจากชาติตะวันตกหลังเหตุการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการประณามทางการทูต แต่ยังอาจรวมถึงการเร่งส่งระบบป้องกันทางอากาศเพิ่มเติมให้ Ukraine รวมทั้งอาวุธที่มีความสามารถในการสกัดขีปนาวุธและโดรนระยะไกล ความจริงที่ว่ารัสเซียเลือกโจมตีโรงงานสัญชาติอเมริกันยังทำให้สหรัฐอเมริกา มีเหตุผลชัดเจนยิ่งขึ้นในการผลักดันมาตรการช่วยเหลือ Ukraine รอบใหม่ ซึ่งอาจส่งผลให้สมดุลของสงครามเปลี่ยนไปอีกขั้น หากมองในมุมมองขององค์การสื่อสาร การโจมตีครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งที่รัสเซียประกาศกับความจริงในสนามรบ ฝ่ายรัสเซียพยายามโฆษณาว่าตนสามารถทำลายเป้าหมายทางทหารหรือคลังอาวุธตะวันตกได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับเป็นการโจมตีพลเรือนและธุรกิจเอกชน การบิดเบือนเช่นนี้อาจได้ผลกับประชาชนภายในประเทศที่เข้าถึงข้อมูลจำกัด แต่สำหรับชุมชนโลกแล้วกลับยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์เชิงลบของมอสโกในฐานะผู้รุกรานที่ไม่เคารพกฎหมายสงคราม โดยสรุป เหตุการณ์โจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียที่ Ukraine ตะวันตกไม่ได้พิสูจน์ว่ามอสโกสามารถทำลายคลังอาวุธของตะวันตกได้ตามที่มีการอ้าง แต่กลับตอกย้ำความจริงว่ารัสเซียยังคงพุ่งเป้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานพลเรือนและทรัพย์สินของต่างชาติ ซึ่งจะยิ่งทำให้ชาติตะวันตกแข็งกร้าวขึ้น และเพิ่มการสนับสนุนแก่ Ukraine มากกว่าเดิม ความจริงที่ถูกเปิดเผยจึงสวนทางกับคำโฆษณาชวนเชื่อ และสะท้อนให้เห็นว่าสงครามครั้งนี้ยังคงดำเนินต่อไปโดยที่รัสเซียไม่แสดงท่าทีต้องการสันติภาพแม้แต่น้อย